สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับช่วงใหม่ของเรานะครับ เป็นช่วงมา react ละกันนะ เหมือนประมาณแบบว่ามา reaction มาลองพากย์คลิปแบบมวยปล้ำจริงๆบ้างละกันนะครับ หลังจากที่เราเองก็พากย์แต่เกมมาก็เยอะแล้วใช่ไหมแต่ว่าวันนี้อยากจะลองพากย์แบบจริงๆบ้าง แต่ก่อนอื่นก่อนใดอยากจะอ่าอยากจะบอกก่อนนะว่าไม่มีภาพนะจ๊ะเพราะติดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือก็จะเป็นแบบเวอร์ชัน reaction ที่แบบ real ๆไปเลยละกันนะครับ ก็จะเป็นแบบ reaction ด้วยพากย์ด้วยอะไรประมาณนี้นะ ก็อยากจะมาลองคอนเทนต์ที่แบบเออมาลองทำอย่างที่เราอยากที่จะทำดูบ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ work ไหมอย่างไรก็แล้วแต่ก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกันถ้าชื่นชอบนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
ซึ่ง วันนี้ครับเราจะมาพากย์ในแมตช์นะครับในส่วนของการชิงแชมป์ เอ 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 World นะแชมเปี้ยนนะครับไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะในศึก World Collide นะครับที่เพิ่งผ่านมาในวันที่วันนี้วันที่ สิบสาม นะตามเวลาบ้านเราก็คือวันที่ สิบสอง กันยานะครับฝั่งอเมริกาเนาะ World Collide ก็จะเป็นในส่วนของสมาคม เอ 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 สมาคมลูชาที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ซื้อมานั่นเองนะแล้วก็วันนี้ครับผมนะเราจะมาพากย์แมตช์ที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นแมตช์การ นะ rematch นะจาก อ่าศึกที่แล้วก็คือ Triple Triple Mania ของ เอ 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 นะฮะแต่ว่าอันนั้นจะเป็นสี่เศร้าแต่อันนี้จะเป็นในส่วนของเจอกันเลยระหว่าง Dominik Mysterio เจ้าของแชมป์ Intercontinental นะจะมาขอท้าชิงแชมป์กับวิคิงโกเดลฮิโอนะครับจากในส่วนของสมาคม เอ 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 นะเจ้าของแชมป์นั่นแหละนะซึ่งจะเป็นอย่างไรก็มารอดูกันได้นะครับมาลุยกันเลยดีกว่านะใครที่แบบว่าจะดูนะครับจะอยากเห็นภาพแล้วปิดเสียงปิดเสียงภาคไปแล้วมาฟังผมนี่ก็ อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นเวลาไว้นะครับก็คือตั้งแต่เวลายี่อ่าสองชั่วโมงนะยี่สิบสามนาทีและสี่สิบวินะครับถ้าพร้อมกันแล้วผมจะพากย์ภายในสาม สอง หนึ่ง ไปฮะ มาก็ นี่ครับผมนะแชมป์ เอ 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 นะฮะแชมป์โลกนะของฝั่งนะครับ เม็กซิโกนะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าว่าอันนี้ เอ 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 นี่ก็จะเป็นแชมป์ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะสมาคมนี้ซื้อมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับซื้อมาแล้วก็มาจัดแล้วก็มาฟรี YouTube ให้พวกเราได้ดูกันนะครับผมนะก็ใครที่แบบว่าอยากดูก็ไปดูกันได้ที่ช่องของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เองเลยนะครับ มามาดูกันก่อนนะโดมินิกฮะเอออย่าอย่าทำอะไรทำอะไรดูซิ ให้มาสิเว้ยฮะวีกิงโก้บอกมาสิวะฮะโดมินิกฮะตัวสูง ฮะทำเป็นทำเป็นอะไรฮะจะเตะไม่ได้ครับ โดมินิกบอกเอ้ยคนดูโหมันดิฮะ โอ้ ไอตัว ฮะเอ้ยผมฟังผมฟังไม่ออกนะว่าเขาพูดว่าอะไรนะเพราะเป็นคือเม็กซิโกภาษาเม็กซิโกก็จะเป็นภาษาสเปนนะซึ่งเอาเข้าจริงๆภาษาอังกฤษผมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะเจอภาษาสเปนด้วยโอ้โหน่าจะไม่รอดครับมาเอาจับใส่เป็นอะไร Camel Clutch พลิกกดเอ้ยได้ได้ยังไงยังไงเอาโดมินิกเอ้ยพลิกกลับฮะจับมาใส่ rolling เอ้ยเอาเอ้ยจะใส่ six one nine เลยเหรอโอ้บอทด้วยนะเมื่อกี้หลบได้ครับวิกิงโก้แล้วรวบกดเอาทำอะไรไม่รู้เอ้ยมาถึงก็อือหือแบบนี้ยังไงนี่เฮ้ย มารวบกันไปรวบกันมาวิกิงโก้จับขามาใส่เป็นอะไรโอ้โห งัดขาเลยครับเป็นอารมณ์แบบ อ่า crippler crossface ใช่ไหม โอ้โหเรางัดแขนด้วยเอาพลิกโกรธหรือเปล่าไม่ใช่ครับ อ่าแล้วโอ้โห ทำเป็นอะไรทอดทอแรกก่อนหรือยังไง จับโยกจับมาเอาโอ้โหล็อกทั้งแขนล็อกทั้งขาขนาดนี้วิคิงโก้เอายอมไหมเอาโดมินิกพลิกกดนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ นี่โอ้ยโชว์ลีลาโชว์เทคนิคกันหน่อยครับสำหรับสองคนนี้ โดมินิกนี่ก็ลูกชายเนาะของทางด้านเรมิสตริโอนะส่วนวิคิงโก้นี่ก็โอ้โหต้องบอกว่า ก็ การันตีเรื่องการปล้ำมาก็นับต่อนักแล้วนะสำหรับคนนี้นะครับปล้ำอินดี้มาก็หลายที่แล้วอ่ะขอจับมือหน่อย ขอจับมือนี่แน่ไม่ให้จับเว้ยโอ้โหโดมินิกก็สไตล์ตัวโกงแหละนะเหวียงไปครับอัด turnbuckle แต่โดนเตะกลับครับแล้วพลิกมาทำอะไร เอ้ยนะมา ถ้าตันหรือเปล่ามาใส่ hurricanrana ลงไป แล้ว dropkick อีกสักทีหนึ่งครับวิคิงโก้ มาเตรียมเหินหาวอะเด้งหนึ่งเชือกมา suicide dive โอ้โห สวยงามครับจังหวะนี้ นี่ ดูกันอีกทีครับ Suicide Dive โอ้โห ทั้งหัวนะหัว หัวนี่คือแบบ <laughs> ชนเลยนะ ทั้งหัวทั้งหัวไหล่แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนมันโดนก่อนนะ โอ้ท่านี้สวยงามครับวิคิงโก้ มานี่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 อ่า จุจุ ขอเสียงหน่อย เบาเสียงเบาเสียงนะแปะเข้าให้อืม อ่ะก็ขึ้นมาก่อนฮะ ขึ้นมากะอ่าหยุดนับของกรรมการครับ วิคิงโก้นี่เนี่ยศอกซะ จับมาเหวี่ยงขึ้นเวทีไปครับ บางท่านี้พูดกันตามตรงนะผมอาจจะไม่ค่อยรู้จักยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะ ขนาดว่าพากย์เกมมาก็เยอะแล้วนะ โอ้โห มา slingshot ลงไปเมื่อสักครู่นี้โดมินิกครับ แล้วเหวี่ยงอัดกระ turnbuckle โอ้ยร่วงไปเลยหืม พุ่งเหลาครับกับเสาเวที โอ้โห คนดูเชียร์โดมินิกซะอย่างนั้นนะ โอ้โห คือด้วยความที่ถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะครับผมนะ คือวิคิงโก้ตอนนั้นนี่คือ ยังไม่ได้แชมป์เนาะยังไม่ได้แชมป์แล้วทีนี้คือแบบอ้าวมีโลแกนพอลมันนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยมาแปะโอ้โห วู้ โอ้โห มีโลแกนพอลยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะเมื่อกี้ มาจับเหวี่ยงไปอาจกับเธอโอ้โหบันไดเหล็กฮะ นี่เป็นไงล่ะฮะ Latino Heat เว้ยฮะโอ้โห นี่เออเบ่งกล้ามโชว์ด้วยครับสำหรับโดมินิกฮะ คือวิคิงโก้นะครับคือเป็นพระเอกนะ คือโดนอ่าต่อให้แบบว่าคือแบบ ปล้ำดีนะ แต่ว่าตอนนั้นนี่ถ้าจะไม่ผิดเลยมันจะมี เจอกับในส่วนของเอลเพทอนด้วยนะ ก็หรือว่าเดริโอนั่นแหละนะครับ แล้วก็เรียกว่าเดริโอเนี่ยโดนโดนตัดบทไปเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้ คนดูก็เลยโหวิคิงโก้ ไอคนที่ปล้ำดีดันโดนโหซะอย่างนั้นนะสำหรับวิคิงโก้นะเมื่อสักครู่นี้ฮะ โดนตบโดยโดมินิกไปครับเข้ามาแล้ว ยังไง ช่วงนี้เป็นช่วงของโดมินิกจ้ามาขอใส่เป็นอะไรทรีอมิโก้หรือเปล่าทรีอมิโก้ครับ รอบที่หนึ่ง มายังไง มาครั้งที่สองครับอือหือมาอภิกศพมาได้ทำอะไร มาครั้งที่สามได้ไหมโดมินิกบอกเอ้ยไม่ไม่เน่ Latino Heat ซะหน่อยสิ ยังไงไม่ได้นะ นี่เนี่ยตบซะมาขอครั้งที่สามจับนี่แน่ทรีอมิโก้ลงไป จับกดนับสองอย่างได้แค่สองเท่านั้นครับ วิคิงโก้นี่ตบมือหน่อยเอ้ยมันอึดจังวะฮะ โดมินิกฮะโอ้โห นี่วิคิงโก้ครับ โอ้โห ตอนนี้นี่คือโดนโดมินิกอัดอยู่ฝั่งเดียวเลยนะ ณ ตอนนี้นะครับ มา โดมินิกบอกมานี่สิ ฮะ คนดูโหเหรอฮะ ไป ไปซะ เอาเด้งเฮ้ย เด้งจากเชือกมาแล้วจะตีลังกาอินซึกิริไม่ได้ โดน dropkick แทนครับ โดมินิกบอกไปอีกรอบซะไป ร่วงเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ วิคิงโก้ โอ้โห นี่ฮะ โดมินิกบอก เอ้ย คนดูอยากเห็นผมโดดเปล่า ยังไง นี่เน่เป็นไงโชว์เบ่งกล้ามซะหนึ่งที กรรมการนับเขาเอาครับ คนดูก็โอ้โหส่งเสียงเชียร์โดมินิกซะอย่างนั้นนะ โอ้โห ไม่รู้ตะโกนเรียก <laughs> ไม่รู้ตะโกนอะไรผมเปิดฟังเสียงเบาๆไปนะ มายังไง เอาวิคิงโก้ขึ้นมาก็โดนตืบฮะ ตืบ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 นี่เป็นไงล่ะโดมินิกนะกรรมการบอก เอ้ย นับแล้วเนี่ยฮะมาอย่าโกงครับอ่าแล้ว เอ้านับแล้ว เออ ไม่ไม่ไม่ผมไม่โกงเยอะหรอกเข้าใจเปล่านับห้าผมก็แพ้สิ <laughs> มาวิคิงโก้ไหวไหมบอกมาครับ ยังไงโดมินิกบอก เอ๊ะ เอายังไงดี ลากศพมาตรงนี้ก่อน มาเตรียมจะใส่ ท่าอะไร springboard หรือเปล่า นี่โชว์เบ่งกล้ามอีกครั้งครับโดมินิก นี่มาใส่เป็นกระโดด เออ senton ลงไปครับ กระโดดข้ามเชือก senton นับได้แค่สองเท่านั้นฮะ นี่ตบมือฮะ แปะแปะนี่เอ้ยกรรมการได้แค่สองเองหรอ กรรมการบอกก็ได้แค่สองสิครับ
Risks.
มา ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพอโดมินิกนะครับ คือออกจาก เงาของจริงๆก็เหมือนจะออกจากเงาของพ่อแล้วนะ พูดถึงว่านะครับ คือพยายามเป็นตัวโกง เพราะคุณพ่อนี่คือเรมิสเตริโออยู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่เคยโกงเลยนะ พูดถึงว่านะฮะ แต่พอเรียกว่า โดมินิกนี่มาอยู่แก๊ง Judgment Day แล้วรู้สึกว่าความชายของเขานี่มันแบบ สูงมากเลยนะ มามาดูแมตช์นี้กันต่อเมื่อกี้วิคิงโก้ฮะเหมือนจะสวนได้แล้วจับมาใส่เอ้าจับได้ซะอย่างนั้น ทำอะไรวิคิงโก้บอกจับแบกมาแล้ว เอ้า ท่าอะไรโอ้โหมามันน่าจะบอดนะเมื่อกี้หืม superkick ไปหนึ่งดอกครับวิคิงโก้บอกมาของกูขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ย ทำเป็นกระโดดอ้าวเสยฮะไปโอ้โห ดีดกับเชือกครับหืม กล่องดวงใจตรงนั้นโดนดีดอ้าวกานับหนึ่งสองอย่างได้แค่สองเท่านั้นครับวิคิงโก้ เรมิสไอโดมินิกฮะ บอกเอ้ยมันยังทนได้อยู่เหรอวะฮะ ดูอีกทีนึงครับ เสยแล้วอืนึกว่าจะเสยแบบเสยออกไปข้างนอกนะ นอกเวทีนะ แต่ที่ไหนได้ครับ เอาตรงกลางนั่นแหละ ดีดกระเชือกซะ นี่แน่ โดมินิกบอก เอ้ยเป็นไงล่ะฮะ คนดูทั้งหลาย มาทำอะไร เฮ้ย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 หยิบแชมป์มาซะอย่างนั้น อืหยิบแชมป์มาทำไม นี่ชูก่อน ไอชูทีไรนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้สักที โอ้โห ชูก่อนนี่เสียเปรียบนะ บอกไว้เลยนะ ดอมนี่คือเจิมแล้วจ้านะ โอ้คนดูอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้โดนใครด่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ฮะ มาละโอ้ยมา sleeper hold ฮะ side headlock ซะหน่อย นอนซะนะฮะ วิคิงโก้นอนไม่นอน โดน side headlock ครับ โดยโดมินิกนะ คนพากย์นี้รู้สึกเหมือนจะมี เจ บี แอล ด้วยมั้งนะ แล้วก็คอรีเกฟนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ รวมไปถึง โคแนนนะ ผู้บรรยายฝั่งภาษาอังกฤษนะครับ ฝั่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะ มายังไงเอางัดครับ เป็น butterfly lock ลงไปฮะ ยังไงวิคิงโก้ไหวไหมบอกมาโหหน้าตา ยังยังยังฮะยังไม่ยอมหรอกนะ วิคิงโก้นี่คือถือแชมป์เส้นนี้มาหนึ่งร้อยสี่วันแล้วนะครับ เอ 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 Mega World Champion เนี่ย มายังไงเตะสักทีหนึ่งครับโดมินิก มาเวียงไป เอาเด้งมา เอ้ยหลบได้ โอ้โห หน้าฟาดกับ turnbuckle ไปโดมินิกกระโดด missile dropkick ลงไปครับ เอาละมาของจะขึ้นอีกรอบนึงละ มาไม่สตาร์ทซะหน่อยสิแง้นแง้นแล้วทำการ บุย Meteora ลงไปครับ โดยทางด้านของวิคิงโก้กด เอาแขนหนึ่งสองยังไหล เหมือนไหลจะไม่ติดพื้นนะเมื่อกี้นะ ดูอีกทีฮะ missile dropkick ไปจังหวะนี้อือหือ เกือบแล้วนะ โดนประมาณนี้เลยนะ แล้ว Meteora ครับ โดยทางด้านของวิคิงโก้แต่ได้แค่สองเท่านั้น เอาขึ้นเชือกอีกแล้วมา เหยียบตรงเสาด้วยมา springboard มาอุ้ยโดนเป็นเซนอา sit-out powerbomb แต่ได้แค่สองเท่านั้นครับอือหือ โอ้เกือบไปแล้ว ดูอีกทีนึงครับ springboard มาโดนครับ sit-out powerbomb หนึ่งสองอย่างครับได้แค่สองเท่านั้น เคาน์เตอร์ได้สวยฮะสำหรับโดมินิกครับ โอ้เรียกว่าแมตช์นี้นี่คือ คือด้วยความเป็นสายลูชาดอร์ด้วยแหละนะฮะทำให้แบบว่า คือมันก็ปล้ำโชว์ลีลาได้ดีกว่าค่ายหลัก เออ ถ้าพูดกันง่ายๆแหละ ลูชาดอร์นี่คือจะเป็นแบบว่าสายที่แบบพริ้วไหวใส่ท่าตูมตามอะไรประมาณนี้แหละ ความเร็วก็จะมี นะครับผมนะ มา six one nine หรือเปล่า มา six one nine เอ้าไม่ได้จับขาจับขา เออแล้วแบกแล้ว โอ้โห วิคิงโก้นึกว่าจะโดน six one nine แต่ยังก่อน เอาเอาเจ็บขาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เอาหลบมาครับ มานี่ฟันศอกสักที โดมินิกปีนขึ้นเชือกจะทำอะไรไม่รู้ โดนโอ้ยอินซึกิริครับ วิคิงโก้บอกมานี่มาจับแบก เอ้ย จับมาเป็นอะไรแห่นาคฮะ electric chair แล้วก็มาเอามานะมายืนกลางเวทีแล้วจับเป็น เป็นอะไร โอ้โห จับขา เออ โดมินิกบอกอะไรท่าอะไรครับเนี่ย โอ้ย facebuster fallaway facebuster หรือเปล่า ลากศพมาเตรียมเหินหาวแล้ว โอ้โห เฮ้ยมันไกลซะเหลือเกินมา จะใส่ท่าไม่ตายเลยหรือเปล่าวิคิงโก้ ยังไงจังหวะนี้มาขอเสียงเชียร์หน่อยคนดูทั้งหลาย มา four fifty splash ครับ หนึ่งสองอย่างครับได้แค่สองเท่านั้น ใช่ไหมน่าจะ four fifty นะ เมื่อสักครู่นี้ครับ หรือว่าสามหกศูนย์ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ดูกันอีกทีนึงครับ หมุน หมุนหนึ่งรอบ อ๋อ น่าจะเป็น อ่า สามร้อยหกสิบ นะ สามร้อยหกสิบ นะครับผมนะ splash ลงไปเมื่อสักครู่นี้ อย่างได้แค่สองเท่านั้นครับสำหรับวิคิงโก้ อ่าแล้วใครมาครับเนี่ย ใครมา โอ้ย Judgment Day ครับ ฟินบาลอ ยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรล่ะเอาโดมินิกโอ้ย headbutt ฮะ เจ ดี แมคโดนาแล้วมีชิโนกุ driver แล้วกดหนึ่งสองอย่างครับได้แค่สองอีก โอ้โห โดมินิกบอกสองเหรอ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เจดีบอก เอ้ย เร่งเลย จัดการมันเลย เอาแล้วเจดีบอกอะไรล่ะ อะไรจะมาขัดอะไรล่ะฮะ ยังไงอ่าใส่หน้ากากครับ ใส่หน้ากากเหล็กฟินบอก เอ้ยเอ้ยเอาแผ่นไป แผ่น อันนี้นี่นี่แผ่นนะ แผ่นนะ นี่เอาแผ่นครับ อือหือ ยังไง ใส่หน้ากากแล้ว ฟินบาลอโดนเตะ โอ้โห โดมินิก superkick ลงไปครับอ้าวกรรมการงงเลย เอ้ย อะไรเนี่ย ไอ้โดม ไอ้โดมมันใส่หน้ากากทำไมวะ แล้วใครวิ่งมาครับนั่น ใครวิ่งมาดราก้อนลีครับ นี่แน่ต่อยซะ นี่ต่อยต่อยฮะ ดราก้อนลี น่าจะใช่นะ ดราก้อนลีนี่เตะซะ อือหือ คือแมตช์ก่อนหน้าเจดีกับดราก้อนลีนี่ก็ตีกันนะ ชิงแชมป์ เอ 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 เส้นรองเนาะของฝั่งอ้าวแล้วใครมาอีกเป็นเรเหรอเรมาเว้ยโอ้โห นี่แน่ตีสักหนึ่งตูบครับฟินบาลอ มาเอาอีกสักตูบไหมเอาเอาเอานะดาก็ลีตีซะดีกว่าโอ้โหเรบอกกูไม่อยากตีเว้ยไปไปไอ้พวก ไอ้พวกนี้ไปซะไปโอ้โห จัดเมนเดย์กับ <laughs> อ้าวแล้วรวบกดครับโดมินิกเอาไม่ได้โดนเป็นอินซึกิริอือ โดนก้านคอคลับลงไปเมื่อสักครู่นี้แล้วมานี่โอ้โหโอ้โหม้วนซะเอาแล้ววิคิงโก้จะ finishing move ได้ไหม มาขอเป็น หกสามศูนย์ ลงไปครับ หกสามศูนย์ senton แล้วยังไงดอม ยอมหรือเปล่ากรรมการหนึ่งสองเอาโดนดึงขาครับใครเนี่ย ใครวะ อ๋อโอ้โห เอลแกรนเดอเมริกาโนเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่นั่นเองนี่เป็นไงล่ะเอ้เอ้ย โอ้โห มาช่วยโดมินิกซะอย่างนั้นบอกอย่างก่อนนะนี่ยังก่อนนี่เห็นหน้าฉันไหมฮะ ไม่ไม่ไม่เอ้ยเป็นไง แล้วโดน dropkick เลยครับผมนะ มาเตรียมตัวใส่เป็น six one nine ครับ แล้วอ้าวปีนขึ้นเชือกแล้วโดมินิกบอกได้เวลา frog splash ลงไปกดกรรมการกรรมการหาย เอาไอ เอาแล้วกรรมการเอาวิ่งมาแล้วครับกรรมการคนที่สองวิ่งมาแล้วเอานับหนึ่งสองยังอีกโอ้โหย ยังได้แค่สองโอ้ยดอมบอกอะไร ได้แค่สองเหรอโอ้โหทำไมไม่สามกรรมการบอกสองครับสองผมอุตส่าห์วิ่งมานะ โอ้โหวิคิงโก้ครับ โอ้โหแกรนเด้ มาขัดครับวิคิงโก้นะ แล้วดอมนี่คือใส่ finishing move ฮะ frog splash six one nine frog splash นะแต่ว่ายังได้แค่สอง เอาแล้วดอมดอมทำอะไรต่อไม่รู้ โอ้โหมายังไงกรรมการคนที่สองฮะมาเอาผลักไปแล้วตีอุ้ยก้านคอแล้วจับมาใส่ Poison Rana ครับ แล้วดอมโอ้โหกรรมการถามไหวไหมครับไหวไหมครับ วิคิงโก้ค่อยๆย่องแล้วย่องเตาะมาไอ้กันไอ้กันเด้จะทำอะไรไอ้กันอ้าวถอดถอดหน้ากากถอดหน้ากากถอดได้เปล่าถอดได้เปล่ายังไงจังหวะนี้มัวแต่ถอดหน้ากากกรรมการบอกเอ้ยอย่าอย่าอย่าลูชาดอห้ามถอดหน้ากากเข้าใจไหมลูชาดอเอ้าดอมเสียบเหล็กเข้าหน้า เสียบดอไอ้ดอมเสียบเหล็กเข้าหน้ากากแล้วยังไงโอ้โหมัวแต่จะดึงหน้ากากครับดอม มานี่หัวมงซะเลยนี่ Diving Headbutt ครับแล้วเอาขึ้นเชือกอีกครั้งหนึ่ง โดมินิก มิสเตริโอจะเป็นแชมป์ใหม่ไหม Frog Splash ครับแล้วกดนับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยเลย โดมินิก มิสเตริโอครับเป็นแชมป์โลกคนใหม่ครับฝั่ง เอ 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 Mega ครับ โอ้โห ได้แชมป์อย่างที่ใจต้องการสักทีหนึ่งครับสำหรับโดมินิก มิสเตริโอนะ โอ้โห สองแชมป์ไปเลยครับทั้ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Inter นะแล้วก็ เอ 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 World Mega นะ Mega World Champion นะครับไม่ฮะผู้ชนะและเป็นแชมป์ใหม่ฮะ โดมินิก มิสเตริโอนี่ชูสองแชมป์จ้านะเป็นไงล่ะ โอ้โหสุดๆครับสำหรับแมตช์นี้ วิคิงโก้ ดูกันอีกทีนึงครับเรนี่แน่เร return มาช่วยฮะนี่แน่ตีโอตีเจดีเบาซะเหลือเกินแล้วอ้าวอ้าวจะตีจะตีอ้าวจาก็ลีตีฟินบาลอดีกว่า <laughs> ไปไปไปตาไล่ไล่ไล่เออไล่ไปครับไอพวก Judgment Day แล้วนี้ใส่ซิเอ่อ six thirty นะ six thirty Senton ครับ ทางด้านของวิคิงโก้นะจับกดแล้วครับกรรมการนับหนึ่ง สองแล้วโดนดึงครับโดยเอลแกรนเดอเมริกาโน โอ้โห นี่ฮะหัวกันมานานแล้ววิคิงโก้นี่คืออยากจะเปิดโปงเหลือเกินไอ้ไอ้นี่มันใครวะเนี่ยฮะอ๋อวิโอ้ คือแกรนเด้นี่คือมันแอบส่งเหล็กไว้ให้นะฮะแล้ว Frog Splash ใส่ครับ ให้เรไอให้โดมินิกนะเพื่อที่จะใส่ Diving Headbutt เนาะ ก่อนที่จะ Running Headbutt แหละก่อนที่จะเป็น นะ โดมินิกครับที่ ใส่ไอ้นี่นะครับผมนะ Frog Splash เอาชนะไปได้เอาแล้วเรมิสเตริโอมาเฉยเว้ยเฮ้ย เรมาทำไม เอาเอาแชมป์อะไรมาให้เนี่ย อ่ะเออเอาไปไอ้ลูกชาย นะ ยังไงเอ้ยไม่เอาเว้ยนี่คาดคาดให้ผมนี่มาเออพ่อ พ่อคาดให้ผมดิเออคาดให้ผมเร็วๆเข้าฮะคาดดิเออ มามาคาดคาดเออเร็วเข้า ดอมมึงโดนเตะแน่กูดูทรงแล้วยังไง อ่ะพ่อพ่อเอาไง พ่อบอกก็ไม่อยากขัดเท่าไหร่นะเออลูกชายเอ้ยเร็วๆสิวะฮะโอ้โหเสียเวลาชีวิต เออมันจะจบโชว์อยู่แล้วเนี่ยอ้าวดอมยังไง อ่าเรเรบอกเอ๊ะยังไงดีอ่ะคาดให้ก็ได้อ่ะคาดคาด อ่ะคาดนะอ่าคาด โอ้อะ แชมป์คนใหม่ครับ เอ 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 Mega Champion Dominik Mysterio ครับ อืมอ่ะคาดเสร็จแล้วไปพ่อไปได้แล้ว เออ ให้มาแค่นี้แหละไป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 เดี๋ยวนี้ไป เดี๋ยวจะเตะตูด เออ นี่ไปไป ยังไง โอ้โห นี่ครับ โอ้เรครับ อือหือ มายินดีกับลูกแต่ลูกไม่ค่อยอยากจะยินดีกับพ่อเท่าไหร่นะนี่ เป็นไงล่ะฮะสองแชมป์เว้ยฮะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเรหายเจ็บกลับมาก็ไม่แน่นะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรอ่านี่แก๊ง Judgment Day ครับ ฟินบาลอ เจดีแมคดอนน่าฮะ ร็อกแซน แล้วก็ราเคลโรดิเกสฮะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่เป็นไงล่ะ มายินดีซะหน่อย อ้าว เอลแกรนเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอลแกรนเด้ มายืนอยู่ข้างหลังแบบนี้ ยังไง มัวแต่ยินดีดีใจกันอยู่ ไม่สนใจหน่อยเหรอแหมเป็นไงล่ะ เออ กอดฮะ กอด นี่เป็นไงล่ะ ส่วนฟินนี่คือแบบ เอ๊ะ อะไรวะ นี่เป็นไงล่ะ นี่แชมป์ใหม่เว้ย แชมป์ใหม่ เออ เป็นไงล่ะฮะ นี่ ตบมือแป๊ะแป๊ะ กอดกันอ่ะจบโชว์ครับ อือหือ นี่เป็นไงล่ะ นี่แชมป์ใหม่เว้ย นี่สองแชมป์ตบมือ ตบมือ นี่เป็นไงล่ะ เออ โดมินิกบอกเว้ย นี่ กูเป็นแชมป์โลกแล้วนะ เข้าใจเปล่า นี่ นี่เป็น King of Luchador ครับสำหรับโดมินิก มิสเตริโอนะ โอเค จบโชว์ครับ อือหือ ต้องบอกว่า สุดๆจริงๆฮะสำหรับแมตช์นี้นะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบสุดมันจริงๆนะสำหรับคู่นี้นะฮะ แต่ส่วนตัว ส่วนตัวนี้ผมให้ประมาณสักสี่ สี่ สี่จุดสองห้า ดาวก็ว่าได้นะสำหรับแมตช์นี้นะ ก็เพื่อนๆเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนะแมตช์ที่ผ่านอ่าแมตช์ที่พากไปแล้วก็นะในส่วนของผมเองที่ react แล้วก็พากนะฮะ ซึ่งเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกันนะครับ ส่วนใครฮะที่ชื่นชอบฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะฮะ ถ้านะ feedback ดีอยากให้ทำต่อ เดี๋ยวจะมาตั้งกล้องแล้วก็มาพากย์ให้ได้ดูกันแบบนี้นะฮะ คอนเทนต์นี้อาจจะมาไม่ได้บ่อยเท่าไหร่นะ ยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยละกันนะครับ อยากจะลองทำดูนะ เพราะว่าแบบว่า เอาเข้าจริงๆเราเป็นคนดูมวยปล้ำใช่ไหมเราก็แบบอยากพากย์บ้างอ่ะเอออะไรประมาณนี้แหละนะอยากลองทำดูบ้าง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ work หรือเปล่าถ้าชอบนะก็ฝาก นะให้กำลังใจกันด้วยละกันนะครับ หรือว่ามีอะไรที่อยากจะติเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่แบบว่าขอแบบขอแบบเบาๆแล้วกันนะ <laughs> อย่าอย่าด่าเยอะนะ ผมรู้สึกไม่สบายใจนะ อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็รอดูกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ yeah.